ปูช่างเสื้อสีส้มนะวันนี้ เดี๋ยวเมื่อวานนี้เราใส่สีส้ม เมื่อวานนี้เราใส่สีส้ม เพื่อนผัดบ่ใส่วันนี้เพื่อนใส่สีส้มเราผัดใส่สีชมพู รู้แล้วว่าในโกดังอ่ะ ในโกดังทำไมมันไม่มีสัตว์มีพิษรู้แล้ว มันขิว อืม
อยู่ได้
ขิวทุกอย่างขิวน้ำมันเครื่องขิวอะไรพวกนี้นะ
มีภาษาอังกฤษบ่
อืม อันนั้นก็มีอันอันอันตู้เชื่อมก็มีอยู่ในนั้นนะอืม ตู้เชื่อม
มันอยู่ตายแน่ๆ
อืม มันยันเป็นมะเร็งตายมันเลยบ่อยู่
มันงามกันละ
หืม
มันมีของมันมีในบ้านเมืองคน
มันบ่อยู่อะติ
มันไปอยู่มันมองหาอยู่มันออกมาคนเห็นคน
เปิงเปิงบางปังมันสิมาอยู่เฮ็ดหยังบ่
คนเห็นนี่แหละ
อืม
มันออกไปหากินน้ำไหน
มันย่านถือค้อนบ่
ว่า
มันก็บ่มาเลยวะ
มันจะบ่อยู่
อันนี้เรายิงสกรูจากข้างล่างขึ้นมาเด้ เพราะว่าจะไม่ให้คนเห็นว่า บนบ้านนี้เขายิงยังไง อันนี้เรายิงจาก ใต้ถุนบ้านถ้าเตี้ยกว่านี้เราทำไม่ได้แล้วเนาะปู่เตี้ยเนาะ ถ้าถ้าใต้ถุนบ้านเตี้ยกว่านี้นะเราจะเข้าไปยิงสกรูไม่ได้แล้วเนาะ อืม
เข้าไป อาจจะมีเอา
นอนนอนเอาวะ <coughs> เดี๋ยวลำบากเกินไป
ไม่มาหาเงินเนาะ
<coughs> คือเขาต่อเรือนี่บอกแม่บักเต้ยว่าอันนอนไปแล้วก็อันคอกปอกปอกแวกแวกขนา
อืม
ติดกาบติดอะไรนะนอนสอดตัวเข้าไปนอน
อืม
ดาวา
ทำงานหาเงินสิ
อืม
ไม่ทำที่ว่าไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก บ่ได้
ใครจะไปทำไหว
ทำไปบ่ได้บ่ได้เงินเขาเลย
อืม
โคตรเลย
แถวแก ตั้งดาวเท่าตั้งแดนบ่
ว่า
โอแอได้บ่
ไอ้เห็นอยู่นะ
<laughs> อืม แผ่นต่อไปน่าจะเป็นหน้าใหญ่ๆ ของปูเตี้ยนะน่าจะเป็นหน้าใหญ่ๆตัวนี้มั้งลากตัวนี้ไป ลากตัวอยู่ใกล้ๆยายหมอไปนี่เอ้ยอันนี้ใหญ่มากมา
อย่ามาเอาดอกแกปลามาให้ดูอยู่บนต้น
ไม่ดอกจำปาบานเช้า
เห็นบ่
ไม่ดอกคักเข้าบานเย็นมันเป็นอะไรดอกจำปาปู เอาต้มปลาสวายให้กินโอ้ยอยากกินลาบได้แม่ว่าสั่นเอ้ยแม่จ้าโอ้ยมื้อแรงนี่แล้วเสร็จเมนูเมนูลาบว่ะ ตะปูนไปซื้อผักหอมตลาด ลาบ โอ้มื่อนี้ขายกล้วยได้ สองร้อยคนได้ปะเตี้ยเอ้ย
บอกโอ้
เขาตัดข้างหลังคนนะ
โอ้ขึ้นมา
แม่ว่า คิวคิว ซื้อผักหอมมาใส่ลาบเลย
โอ้คนเฮ็ดเป็น สวนเป็นอะไรยังไงหอย ขายได้หมื่นเที่ยวละหมื่นโหจักแก
กล้วยนะ เหนื่อย ใครจะไปทำไหว
น่าเสียเงินเฮ็ดมันเลย ไปลุงพาลูกพาเมียเฮ็ดเลย ขายงอมัน
เฮ็ดใส่หลังอันอบตอินแปงหมองเขาเจ้าเซาปลูกอันมันนั่นปะติ
อืม
ลงกล้วยเต็มนั่นโอ้เด็กการ
อืม
มันมักได้ขี้หินแฮ แมคโครขุดเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ปลูกปะติ
เอ๊ะไผ่อย่างว่าพัน ไผ่บงหวานบ่
อยู่ หน้าน่ะบ่
ตัวนี้มันอยู่นะ
สร้างหมุนเลยเนาะ
ตาหมูคือสีเล็กแท้
มันบ่งาม
คือแคะคือแคะแท้
สร้างแค่
เดี๋ยวรอขอดมือ ขอดไหม